ลุงสมหมายกับควายคู่ใจ การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนาแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีชายผู้หนึ่งชื่อว่าสมหมาย หรือที่ชาวบ้านมักเรียกติดปากว่า ลุงสมหมาย เขาอายุราวห้าสิบปี ผิวกร้านแดด เส้นผมเริ่มขาวประปราย แววตาอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความอบอุ่น ลุงสมหมายเป็นคนทำนามาแต่เล็กแต่น้อย เกิดในครอบครัวยากจน แต่เติบโตมาด้วยหัวใจที่แข็งแรงและเมตตา เขาไม่ใช่คนร่ำรวย ไม่ใช่คนมีอำนาจ แต่เป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน เพราะความจริงใจและน้ำใจ สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นและแตกต่างจากใครๆ คือ เขามีเพื่อนคู่ใจที่ไม่เหมือนใคร เพื่อนคนนั้นคือ ควายเผือกตัวใหญ่ ชื่อว่าเจ้าเพชร ควายตัวนี้อยู่กับเขามาตั้งแต่ยังเป็นลูกควาย ลุงสมหมายรับมันมาเลี้ยงตอนมันยังเล็กๆอ่อนแอ ไม่มีใครอยากได้ แต่ด้วยความสงสาร เขาจึงเก็บมันมาเลี้ยงด้วยมือ ให้นม ดูแลรักษาเหมือนลูกแท้ๆของตนเอง ตั้งแต่นั้นมาเจ้าเพชรก็โตขึ้นเป็นควายที่แข็งแรงและฉลาดอย่างน่าประหลาด มันไม่เพียงแต่ทำงานในนาได้อย่างขยันขันแข็ง หากยังดูเหมือนจะเข้าใจถ้อยคำของมนุษย์ ยามที่ลุงสมหมายพูดกับมัน เจ้าเพชรมักจะทำตามอย่างรู้เรื่อง จนชาวบ้านต่างพากันแปลกใจ เพชรเอ้ย วันนี้เฮามีไถนาดงตะเวนออกเด้อ เอ็งพร้อมบ่ เจ้าเพชรส่ายหัวเบาๆเหมือนตอบรับ ก่อนจะเดินไปยืนอยู่ข้างคันไถอย่างรู้หน้าที่ ความผูกพันระหว่างคนกับควายคู่นี้เป็นที่เลื่องลือไปทั้งหมู่บ้าน บางครั้งชาวบ้านก็แซวว่า ลุงหมายฮักควายคือฮักเมียเก่าเด้ <laughs> ลุงสมหมายได้ยินก็หัวเราะเสียงดัง ไม่เคยโกรธ เขารู้ดีว่ามันเป็นคำแซวที่แฝงความชื่นชม วิถีชีวิตของทั้งคู่เป็นไปอย่างเรียบง่าย ทุกเช้า ลุงสมหมายจะตื่นแต่ฟ้าสาง อาบน้ำล้างหน้าจากโอ่งดินเผาหน้าบ้าน สูบบุหรี่มวนเล็กๆ แล้วตะโกนเรียก เพชรเอ้ย ไปทิ้นยาเถอะ เจ้าเพชรก็จะเดินตามออกไปยังทุ่งหญ้ากว้างไกลที่มีหมอกบางๆ คลอเคลียพื้นนา ยามทำงาน ทั้งคู่ก็จะใช้เวลาอยู่ในทุ่ง ลุงสมหมายจับไถ ควบคุมทิศทาง เจ้าเพชรค่อยๆก้าวช้าๆ แรงของมันทำให้แผ่นดินแตกออกเป็นร่องเตรียมปลูกข้าว เสียงนกกระยางร้องเซ็งแซบินลงมาหาไส้เดือนในดิน กลิ่นหญ้าและกลิ่นโคลนหอมชื้นไปทั่วท้องทุ่ง ยามนั้นทั้งคนทั้งควายดูจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ พอถึงเย็น ลุงสมหมายก็นำเจ้าเพชรกลับบ้าน ให้น้ำให้ฟางข้าว แล้วก็ตัวเองก็นั่งพิงต้นตาลใหญ่ข้างคอกควาย จิบเหล้าขาวเพียงเล็กน้อย พูดคุยกับควายเหมือนคุยกับเพื่อนสนิท เพชรเอ้ย คนเฮานี่บางเทื่อก็โลภหลาย บางเทื่อก็ขี้โกรธบ่คือควายคือเอ็งที่ซื่อสัตย์บ่เคยเปลี่ยน เจ้าเพชรก็เงยหน้ามองตาแป๋วๆเหมือนกำลังฟังถ้อยคำเหล่านั้นจริงๆ ชีวิตเป็นเช่นนี้เรื่อยมาหลายปี จนใครๆในหมู่บ้านต่างเชื่อว่า ลุงสมหมายกับเจ้าเพชรนั้นคือคู่แท้ที่ฟ้าลิขิตมาให้เกิดมาด้วยกัน แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นก็บังเกิด ปีนั้นฝนตกหนักกว่าทุกปี เมฆดำปกคลุมท้องฟ้า น้ำฝนจากภูเขาไหลบ่าลงทุ่งนาอย่างรวดเร็ว ราวกับพายุโหมกระหน่ำไม่หยุดยั้ง ในคืนหนึ่ง เสียงลมดังสนั่น ฝนกระหน่ำลงมาจนชาวบ้านแทบไม่ได้นอน รุ่งเช้า ทุ่งนากลับกลายเป็นทะเลน้ำ น้ำเชี่ยวกรากไหลเข้าท่วมบ้านเรือนอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างพากันโกลาหล บางคนรีบเก็บของหนี บางคนอุ้มลูกหลานไว้แนบอกด้วยน้ำตา ลุงสมหมายรีบพาเจ้าเพชรออกจากคอก แต่เขาก็เห็นว่าเด็กๆหลายคนกำลังติดอยู่กลางน้ำไหลเชี่ยว พ่อแม่พยายามช่วยแต่ไม่ทันการ ลุงสมหมายตัดสินใจทันที เขามองหน้าเจ้าเพชรและพูดเสียงดัง เพชรเอ้ย เฮาสิไปช่วยเขาเด้อ เจ้าเพชรร้องฮึดฮัดเหมือนเข้าใจ จากนั้นมันก็ก้าวลงไปในน้ำที่เชี่ยวกราก ใช้แรงมหาศาลลากเกวียนไม้ที่บรรทุกเด็กๆ และของใช้จำเป็นออกมาจากเขตน้ำหลาก น้ำซัดแรงจนร่างของมันสั่นสะท้าน แต่เจ้าเพชรก็ไม่ยอมถอย ลุงสมหมายพยายามช่วยประคองเกวียนไปด้วย น้ำตาของเขาไหลพรากเมื่อเห็นความกล้าหาญของเพื่อนคู่ใจ อดทนเด้อเพชร เฮาสิรอดไปนำกัน ในที่สุดเจ้าเพชรก็พาเกวียนออกมาถึงที่สูงได้สำเร็จ ชาวบ้านพากันโห่ร้องด้วยความดีใจ ทุกคนต่างตื้นตันที่เห็นความเสียสละของควายตัวนี้ แต่การต่อสู้กับกระแสน้ำครั้งนั้นทำให้เจ้าเพชรอ่อนแรงลง มันยืนหอบหายใจแรง ลุงสมหมายรีบเข้าไปกอดคอของมัน น้ำตาไหลอาบแก้ม เอ็งคือฮีโร่ของเฮาแต่แต่เพชรเอ้ย หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างมองควายในสายตาที่เปลี่ยนไป พวกเขาไม่มองว่ามันเป็นเพียงสัตว์ใช้แรงงานอีกต่อไป แต่เห็นว่ามันคือเพื่อนแท้ที่ช่วยเหลือยามยาก หลังจากวันน้ำท่วม หมู่บ้านเริ่มฟื้นฟู พื้นที่นาเกือบทุกแปลงถูกน้ำพัดจนเสียหาย ลุงสมหมายและเจ้าเพชรช่วยชาวบ้านเก็บฟางเก่า ซ่อมคันนาและลากอุปกรณ์กลับมาจากที่สูง ช่วงเวลานั้นเอง ลุงสมหมายได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเจ้าเพชร มันไม่เพียงแต่ฉลาดขึ้น มันเริ่มรู้จักปกป้องไม่ให้สัตว์ตัวอื่นในทุ่งนาโดนน้ำพัด มันยืนคุมพื้นที่ช่วยกระต่ายน้อยและไก่ที่หลงอยู่ให้กลับเข้าคอกด้วยความระมัดระวัง วันหนึ่ง ลุงสมหมายเดินไปเก็บน้ำมันหอมจากต้นตาลเก่า ขณะนั้นเจ้าเพชรเดินตามแบบสงบ แต่ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเด็กๆจากฝั่งทุ่งนา ลมแรงพัดโค่นต้นไม้บางต้นขวางทางเดิน ลุงสมหมายรู้ว่ามีเด็กหลงอยู่ เพชรเอ้ย เฮาต้องไปช่วยเขาเด้อ ลุงสมหมายพูดเสียงดัง พลังใจของเขาส่งผ่านเจ้าเพชรคู่ใจทันที เจ้าเพชรก้าวลงไปในดงป่า ฝ่าโคลนและน้ำที่ยังหลงเหลืออยู่ มันค่อยๆเดินระวังทุกก้าว ช่วยดึงเด็กเล็กขึ้นมาบนหลัง ก่อนจะค่อยๆเดินกลับไปยังลุงสมหมาย ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างอ้าปากค้าง บางคนถึงกับกล่าวว่า ควายตัวนี้เก่งแท้ ราวกับรู้คิดและรู้ความรับผิดชอบเหมือนมนุษย์ ลุงสมหมายยิ้มอย่างอ่อนโยน แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล เขาก้มลงลูบหัวเจ้าเพชรและพูดเบาๆ เอ็งเก่งแท้เพชร ขอบใจหลายเด้อที่ช่วยหมู่เฮา ช่วงเวลานั้นเอง ลุงสมหมายเริ่มตระหนักว่า ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์นั้น มีค่าเกินกว่าคำพูดใด ๆ มันคือความไว้ใจ ความซื่อสัตย์และความรักแท้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ฤดูกาลผ่านไป หมู่บ้านเริ่มฟื้นฟู พื้นที่นาเกือบทุกแปลงถูกน้ำพัดจนเสียหาย ลุงสมหมายและเจ้าเพชร ช่วยชาวบ้านเก็บฟางเก่า ซ่อมคันนาและลากอุปกรณ์กลับมาจากที่สูง ช่วงเวลานั้นเอง ลุงสมหมายก็ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในเจ้าเพชร มันไม่เพียงแต่ฉลาดขึ้น มันเริ่มรู้จักปกป้องไม่ให้สัตว์ตัวอื่นในทุ่งนาโดนน้ำพัด มันยืนคุมพื้นที่ช่วยกระต่ายน้อยและไก่ที่หลงอยู่ให้กลับเข้าคอกด้วยความระมัดระวัง วันหนึ่ง ลุงสมหมายเดินไปเก็บน้ำมันหอมจากต้นตาลเก่า ขณะนั้นเจ้าเพชรเดินตามแบบสงบ แต่ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเด็กๆจากฝั่งทุ่งนา ลมแรงพัดโค่นต้นไม้บางต้นขวางทางเดิน ลุงสมหมายรู้ว่ามีเด็กหลงอยู่ เพชรเอ้ย เฮาต้องไปช่วยเขาเด้อ ลุงสมหมายพูดเสียงดัง พลังใจของเขาส่งผ่านเจ้าเพชรคู่ใจทันที เจ้าเพชรก้าวลงไปในดงป่า ฝ่าโคลนและน้ำที่ยังหลงเหลืออยู่ มันค่อยๆเดินระวังทุกก้าว ช่วยดึงเด็กเล็กขึ้นมาบนหลังก่อนจะค่อยๆเดินกลับไปยังลุงสมหมาย ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างอ้าปากค้าง บางคนถึงกับกล่าวว่า ควายตัวนี้เก่งแท้ เราก็รู้คิดและรู้ความรับผิดชอบเหมือนมนุษย์ ลุงสมหมายเย้งอย่างอ่อนโยน แต่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล เขาก้มลงลูบหัวเจ้าเพชรแล้วพูดเบาๆ เอ็งเก่งแท้เพชร ขอบใจหลายเด้อที่ช่วยหมู่เฮา ช่วงเวลานั้นเองลุงสมหมายเริ่มตระหนักว่า ความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์นั้น มีค่าเกินกว่าคำพูดใด ๆ มันคือความไว้ใจ ความซื่อสัตย์และความรักแท้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ฤดูกาลผ่านไป หมู่บ้านเริ่มฟื้นฟู ฟางเริ่มงอกขึ้นอีกครั้ง ข้าวก็เริ่มปลูกใหม่ ลุงสมหมายและเจ้าเพชรยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่ทุกครั้งที่เจ้าเพชรทำงาน หรือเฝ้าคุ้มครองเด็กและสัตว์เล็กในทุ่งนา ชาวบ้านต่างพากันมองด้วยสายตาเปี่ยมความเคารพ ลุงสมหมายมักพูดเสมอว่า เพชรเอ้ยเฮาอาจที่บ่รวย มีแต่ดินมีหน้า แต่ชีวิตมีเพื่อนแท้แบบเอ็ง มันล้ำค่ากว่าทองคำหลายเท่า เจ้าเพชรก็เงยหน้ามอง คิ้วขมวดเล็กน้อยเหมือนรับฟังทุกถ้อยคำ เสียงลมพัดผ่านทุ่งนา เสียงกบเขียดร้องเซ็งแซยามค่ำคืน กลิ่นหญ้าและดินชื้นคละคลุ้งไปทั่ว ความสงบเข้ามาเยียวยาจิตใจทั้งคนทั้งควาย วันเวลาผ่านไป ลุงสมหมายยังคงทำไร่ทำนา เจ้าเพชรยังคงทำงานเคียงข้างเขา เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นตำนานเล็กๆของหมู่บ้าน สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความซื่อสัตย์ ความรักแท้ และความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ นั้นล้ำค่าเกินกว่าคำพูดใดๆ ไม่เพียงแต่ช่วยงานหรือปกป้องชีวิตคนอื่น เจ้าเพชรยังสอนให้ชาวบ้านเห็นคุณค่าของความอดทน ความเสียสละ และความรักที่ไม่หวังผลตอบแทน หลายปีผ่านไปลุงสมหมายก็เริ่มแก่ตัว